สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องอีสานปันสุขนะครับ นี่ก็พามาดูควายเผือกนะครับนี่นะครับ ก็ออกลูก เป็นลูกเผือกเหมือนกันนะครับ อ่าก็เดินไปโน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้เพิ่ง คลอดได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ลูกเป็นลูกตัวเมียนะครับ แถวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ก็ไม่มีเผือกนะครับ ตอนนี้ก็สงสัยจะได้แม่มาเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปีที่แล้ว ปีที่แล้วไม่คลอดนะครับ ลูก ปีก่อนโน้นนะครับ ปีก่อนโน้นก็คลอดลูกเผือกเหมือนกันนะครับ ลูกอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับ นี่นะครับคอกนี้ก็มี ควายเผือก ประมาณ ก็น่าจะห้าหกตัวแล้วนะครับ สามสี่ห้า หกตัวนะครับ ตอนนี้ก็มารอเอาน้องควายนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ น่าจะรอสักพักใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวก็โตอยู่นะครับ แม่ก็อายุประมาณ น่าจะสี่ห้าปีแล้วนะครับ ก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เดินไปแล้วนะครับ ควายอยู่แต่ในคอกนะครับ ไม่ค่อยได้ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ บางคนก็เริ่ม เอาควายออกมาผูกตามทุ่งนาแล้วนะครับ ดูนะครับลูก ตัวเมียนะครับ ตัวน้องควายนะครับ หรือว่ารกก็น่าจะออก หลังจากคลอดประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่บางตัวนะครับ บางตัวก็ออกไว บางตัวก็ออกช้านะครับ โอ้ลูกมาแล้วนะครับ มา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 ทางนี้ดู อ่าโห ลูกสวยนะครับ โอ้ลูกเดินตามมาแล้วนะครับ แข็งแรงเลยนะครับนี่ โอ้โห ลูกเดินตามมานะครับ ตัวนี้ก็มีอาการเพื่อเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมก็มาสังเกตอยู่นะครับ ก็ เหมือนจะ ใกล้คลอดนะครับ ดูจากอวัยวะเพศบวมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ